สวัสดีครับ ก็พบกันทุกๆวันหยุดนะครับผมวันนี้ที่จริงก็มีเรื่องที่อยากจะมาเล่าให้ท่านฟังนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าวิดีโอหลังจากนี้ไปนะครับเป็นวิดีโอที่ผมได้บันทึกเมื่อสองปีที่แล้วนะครับผมเป็นวิดีโอที่ ตั้งใจจะถ่ายทำเอามาไว้ให้ดูว่าณปัจจุบันนี้ยังมีคนที่ ครองรักกันได้ยืนยาวนะครับเป็นคนที่มีอายุยืนมากนะครับผมเมื่อสองปีที่แล้วนะครับปู่ไหว นะครับ อตอนปู่ไหวมัคคลมตอนนั้นอายุได้หนึ่งร้อยเก้าปีนะครับซึ่งผ่านมาสองปีปีนี้แกก็อายุหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี นะครับก็จะมีชีวิตอยู่นะต้องบอกก่อนแล้วก็อีกคนนึงก็คือย่าสุบินนะครับ เมียของปู่ไหวนะครับตอนนั้นย่าสุบินอายุน่าจะประมาณหนึ่งร้อยสี่ปีมั้งอ่ะแล้วตอนนี้ก็ผ่านอีกสองปีก็เป็นหนึ่งร้อยหกปีซึ่งทั้งคู่นะครับทั้งสองท่านนะครับยังอยู่แล้วก็สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงดีนะครับผม ก็เดี๋ยว ที่จริงมันถ่ายไว้แล้วก็เคยอัพไปทีนึงนะครับผมแต่ว่ามันไปอยู่อีกช่องนึงซึ่งผมทำไว้แล้วว่าตอนนี้ผมจำช่องทางเข้าช่องนั้นไม่ได้นะครับผมก็เลยอยากที่จะเอามานำเสนอใหม่ในวันนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันครับว่าหน้าตาปู่ไหวกับย่าสุบินเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็ครองรักกันมาทั้งหมดกี่ปีแล้วนะครับผมอ่ะไปเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับผม อยู่กันมานี่ก็ได้จะประมาณเจ็ดสิบกว่าปีหกสิบกว่าเจ็ดสิบปี โดนตึกไปเลยนะ
หัวกับเขาฟัน ไฟ
โอ้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเนาะมันก็เท่าไปหน้าแล้วเนาะคนเราก็ได้
ดูขึ้นบนนู่นแล้ว
ดีตัวยัง จำยังจำได้อยู่บ่หลงบ่ลืม
ยัง เขา คือว่าเอาศาสตร์มาปูให้ลูกนั่ง
โอ้บ่เป็นอย่างผมนั่งตังได้เหรอแม่
อาจจะ
เสีย
นั่งตังด้วยนี่
แต่ว่าในใบทะเบียนนั่นที่คุณ
ในอ๋อไม่เป็นดีคุณพศเท่าไหร่
พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า
สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าห้าหกเจ็ดแปด ร้อยแปดปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้าของย่าเด้พศไหน
บ่ง
บอก
ไป
เอาบ่
ผู้แฝด
แฝดกับผู้ใด
ลูกแฝดก็บอกไป
ตายแล้ว
อ๋อคู่แฝดตายแล้ว
ตายแล้ว
โอ
อืม้
มีมีมีลุงเที่ยงเนาะ
เออ
มีพ่อใหญ่จ่อยเนาะอีกคนผู้ใด
ปัน
พี่ว่านั่นนี่ว่าเปลี่ยน
เขา เตียง
อ๋อลุงเปียง
ไปอยู่กรุงเทพ
ลุงเปียงอายุเท่าไหร่
ได้รับ
เขาก็รับเงินมาเลย
เงินเลยเด้อ
รับเงินหมดแล้ว <laughs> รับรับรับเบี้ยคนชราหมดแล้ว
นั่น
เบิ่งดู
มีลุงเปียงเนาะลุงเที่ยงเนาะแม่นบ่แล้วก็จ่อย
แม่นี่ แม่ แม่จะว่าให้ฟัง แม่ก็ตาย
เออ
เงินได้รับแปดร้อย
เออ
ครับบ่
เออ มีลุงลุงเปียงเที่ยงจ่อยแล้วก็พ่อใหญ่ใบแม่นบ่
เที่ยงเที่ยง
โอ้
ปันจอย
โอ้
ใบ
อืม
ว่าออกลูกหาเทียได้หาอ้อสี่เทียได้หาคน
สี่
มีแต่ผู้ชายเบิด
เออเออบ่มีลูกสาวเลย
แม่ยิ่งมันย่านมันว่ามาเกิดนำ
ดีแหละผมคือได้แต่ลูกสาว
รักแล้ว
<laughs> ผมก็ได้แต่ลูกสาวผมไม่ได้เลยลูกชายสองสาว
ยาผมสังยาผมคือกันแม่ที่พ่อกัน
เออ
นี่ก็ภาษา
เล่นได้อยู่ปะ
ใจ
นั่นไหมพินน่ะยังเล่นได้อยู่ปะ
เนี่ย
เออ
มือดิ
ได้อยู่แล้ว
ได้อยู่เด็
ได้อยู่
เล่นให้เบิ้งเนี่ย
นี่
โอ้มือบวมอยู่เลยเล่นไม่ได้
อืม มือไทย
โอ้ หมอแคนเก่าตัวนี้
เออ
โอ้ยบ่ธรรมดาตัวนี้
เล่นกับเบิด
เออ
กินก็กิน
โอ้
เราเนี่ย
ซ่าก็สูบ
เออ
หอดร้อย
ฮะ
เลี้ยงกินเหล้า
โอ้
ปฏิเศร้า
ป้านป่านนั้นก็ยังอยู่ได้โดนแบบนี้ด้วยเนาะโอ
เศร้าเศร้า
กิน
้คนกันเลย
จบหมดเลย
กินแล้วกันแนวใดบ่ดีก็เศร้านะ
โอ้สาวสาวสาว
ว่ามันสิเล่นประจำวันดอก
เออเออ อย่างดี
ลิเกนี่ก็เล่นอยู่สองสามปี
อืม
แต่เศร้า ลำก่อน บ่ได้ลำ
ลำก่อนไม่ก่อน
ก็เรียนอยู่เจ็ดปี
ก็เป็นยังไงบ้างครับก็นี่ก็คือเป็นคลิปที่น่ารักน่ารักของปู่ไหวแล้วก็ย่าสุบินนะครับผมอ่าตอนนี้ผมค่อนข้าง ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นคู่รักที่ มีชีวิตอยู่แล้วก็ครองรักกันยาวที่สุดในจังหวัดขอนแก่นนะครับผมแต่ว่าที่อื่นมีเยอะกว่านี้อีกไหมไม่รู้นะครับผมที่ไหนมีคู่รักที่ ครองรักกันได้ยาวนานขนาดนี้อายุยืนขนาดนี้ลองคอมเมนต์มานะครับผมผมก็อยากเห็นเหมือนกันว่ามีใครที่อายุยืนแล้วก็ครองรักกันได้ยาวนานมากขนาดนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้มาจนถึงตรงนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดติดตามให้นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ขอความกรุณากดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจของคนทำคลิปนะครับผม เอาไว้ คลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะเอาอะไรมานำเสนอพวกท่านอีกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวว่าขอบคุณทุกท่านมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ